ต่อกันนะครับจากคลิปเดิมนะครับที่ลง CLA ไปว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราจะเอารถนะครับ ไปเก็บภายในนะครับ เพราะว่าตรงปุ่มตรงอะไรพวกนี้นะครับ มันลอกนะครับ เราจะทำเลเซอร์ใหม่นะครับผมตัวเบาะสภาพ 100% สมบูรณ์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่มีอะไรแต่ก็ยังมีที่ผมบอกไปว่าหลังคามันตกนะครับ เราก็จะทำการขับรถไปที่พี่ฮอตนะครับ ช่างฮอตรามอินทรา65 นะฮะ คันนี้มีไอ้นี่พี่
อาสลูปครับ
สลูปมันร่วงสลูปร่วงไม่พอสลูปเปิดไม่ได้เตรียมงบนี่ผมนะไม่ใช่ลูกค้า
อากาศ ถ้าเมื่อไหร่รุ่นเนี่ยบางคนลูกค้าเวลามันติดใช่ไหมติดเนี่ยบางทีเขาไปหาซ่อมแล้วมันแพงเขารู้ไหมทำไงเราเขาถอดปลั๊กทิ้งไว้
<laughs> นะฮะ
เพื่อไม่ให้เราใช้
อ่า
หรือบางมอเตอร์ถ้ากดใช้มันจะบานทางบานปลาย
อ่าฮะ
จากที่ขาหักเล็กๆกลายเป็นหักใหญ่
อ่าฮะ
เขาเลยถอดปลั๊กไว้
เท่ากับมอเตอร์ยังใช้งานได้
ต้องแต่ทีนี้
เพื่อไม่ให้มันพัง
ที่เหลือเราต้องไปใช้คอมโปรแกรมใหม่แล้วก็ต้องซ่อมชุดนี้ก่อนโยมต้องเช็คต้นก่อน
โอเค
เอาง่ายเซ็ตเนี่ยโยมเหมาจบให้
ครับ
แล้วมีส่วนไหนอีกไหม
แล้วก็มี
ปุ่ม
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 ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีถลอก
แค่นี้แหละ
ภายในดี อันนี้ stage แรกครับกับเรื่องภายในสรุปนิดนึงต่อไปก็เป็นเครื่องเกียร์ท่อน้ำท่อยางท่ออากาศต่างๆนะครับรวมถึงช่วงล่างด้วยเมื่อกี้ขับมามีเสียงออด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 อยู่ทางด้านหลังผมสันนิษฐานว่าเป็นที่เบ้าโช้คนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูว่าช่างเขาจะตีว่าเป็นอะไรนะครับ
A few moments later.
มาเช้าเย็นเสร็จแล้ว
ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ
ตึงเปี้ย สวยแล้ว
ประมาณซ่อมเสร็จต่อไปก็ซ่อมชุดรางเรียบร้อยใช้ดูได้เลยนี่กดออโต้พวกนี้สามารถ manual แบบนี้ได้นะกดทีละอย่างนี้ก็ได้ อาการพวกนี้ถ้ากดแบบนี้ก็คือตอนก่อนจะพังเนี่ยถ้าลูกค้าเจอติดขัดเนี่ยกดอย่างนี้จะดีกว่า
อ๋อ
แต่ทีนี้เราซ่อมเสร็จเราใช้สบายไปเลยเพราะตอนก่อนจะแตกเนี่ยถ้าไปกดออโต้มันจะบีบแตกเลย
โอเค ปกติบูธเนี่ยมันจะมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช่ไหม
ขวาซ้ายขวาครับแต่ส่วนใหญ่มันชอบแตกฝั่งเดียวแต่เวลาซ่อมทำต้องซ่อมทั้งสองฝั่ง
ใช่เพราะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเป็นก็
ครับ มันต้องกลับมาอีกมันไม่จบเดี๋ยวจะเจอค่าแรงสองเท่าไม่คุ้มแล้วก็พาชุดผ้าม่านที่มันห้อยก็ซ่อมให้หมดแล้ว
ใช่ กลับมาเลยอีกรอบ โอเค
ครับนั่นแหละไล่กาวใหม่หมดนั่นแหละแล้วก็ชุดปุ่ม19ปุ่มไล่เลเซอร์ไป
อันนี้ได้ปุ่มมาด้วย19ปุ่ม
ใช่เราไปนับ
เรียบร้อยภายในกิ๊กเหลือไปทำชุดไปทำเครื่องเกียร์ต่อเสร็จจากเครื่องเกียร์ก็มาสปาแล้ว อันนี้สวยแน่นอน ไปต่อกันเลย แล้วเราก็เข้าสู่วันที่2นะครับกับการเอาเจ้า CLA นะครับไปทำต่อนะครับผมปั้นรถยังไงให้สวยให้ดีให้ขับดีให้ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปเสียตังค์ต่อนั่นเองนะครับตอนนี้ผมกำลังเอารถไปเช็คช่วงล่างนะครับที่บอกว่าด้านหลังมันมีเสียงออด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 นะครับแล้วเราก็จะขึ้นหอยดูจุดรั่วซึมกันตรงนั้นเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่ร้าน Smile Auto เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้พี่เล็กนะครับเจ้าของร้านนะครับเอารถขึ้นหอยให้ดูกันนะครับว่าคันนี้ด้านล่างเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรรั่วซึมลงมาหรือเปล่านะครับจะได้เห็นกันตอนนี้เลยนะครับ
แน่นเนาะ แน่นปิดโช้คโอเค ไม่หลวมคือมันบิดตัวได้เล็กน้อยไม่ยังไม่ดัง
ครับ ครับ
วิ่งไม่มีเสียงนะ
ไม่มี ผมขับมาไม่มีก็ยังดูแน่นอยู่
หลักๆการฝุ่นกระแทกโช้คหลังเสีย
กันฝุ่นกระแทกโช้คหลัง แล้วก็เรื่องเสียงมันจะมีออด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 อ่ะฮะ
เดี๋ยวต้องถอดโช้คเช็คดูจากตัวโช้คนี่แหละข้างหลังเสียง
ครับ
โดยรวมถือว่าโอเคครับไม่มีอะไรมีแค่หลักๆคือเรื่องของตัวโช้คแบบการฝุ่นกระแทก
ใช่ ก็อย่างที่ว่านะครับคันนี้เซอร์วิสศูนย์มาตลอดก็เลยไม่มีอะไรที่มันหนักหนานะครับได้ทำการตรวจเช็คแล้วบอกว่ายังแน่นอยู่ทุกอย่างนะครับ
โดยรวมถือว่าดีอยู่นะสภาพ
อ่าฮะ
มีแค่ข้างหลังแค่โช้คอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
ที่เขา
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปก่อนสวัสดีครับ
แจ้งผมแจ้ง
ครับผม และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายนะครับของเจ้า CLA 250 คันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆเราก็จะเช็คให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เอารถคันนี้มาไฟโชว์เหมือนไฟขาดหน่อยนึงอะเช็ค รั่วซึมไว้ให้ด้วยทุกอย่างเลยดูว่าอะไรไม่ดีก็บอกมาเล็บได้ไทม์แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวมาถ่ายให้ลูกค้าอีกทีเช็คน้ำมันเกียร์ด้วยน้ำมันเกียร์ถ่ายเลยก็ได้เช็คดูก่อนเดี๋ยวหัวเสียบเข้าไปที่หน้าร้านแล้ว ร้านนี้ J Speed นะครับผมซ่อมจบซ่อมดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมินิ BM Benz ได้หมดเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นการเซอร์วิสเจ้า CLA 250 คันนี้อย่างสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเรื่องหน้าจอที่ช่างโรด Sound Maker นะครับไป Sound Maker ฮะเรื่องจอเรื่องระบบเครื่องเสียงอะไรนี่ต้องไปที่ช่างโรดเลยนะครับก็คันนี้เราก็จะไปทำตัวจอนั่นเองครับสภาพจอเดิมๆนะครับอายุอานามก็10 ปีเข้าไปแล้วนะครับแล้วต้องมีแบบเสื่อมบ้างนะครับจอเสื่อมนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแค่ตัวแผ่นจอตัววิทยุยังใช้ได้ปกตินะครับบลูทูธเชื่อมต่อได้ปกตินะครับฟังเพลงได้หมดปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอช่างโรดกันเลย ฝากรถไว้กับช่างโรด1วัน CLA Benz เกือบทุกรุ่นเลย10 ปีลำโพงแตกเจอแบบ 70% เลยแล้วกันลำโพงแตกแน่นอนครับผมก็ให้ช่างโรดเขาทำการเปลี่ยนลำโพงให้ด้วยนะครับผมมารอดูผลลัพธ์กันวันสุดท้ายก่อนที่จะรีวิวเต็มกันนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย และแล้วนะครับ CLA ของเราฮะก็ปิดคลิปได้แล้วนะครับผมนี่เลยทำมาเงาวับทุกส่วนนะครับผมสวยงามมากๆนะครับขัดแล้วอะไรแล้วขนาดฟ้ามืดยังเงายังสวยขนาดนี้เลยนะฮะเซอร์วิสมาจัดหนักจัดเต็มแล้วพร้อมขายและเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อคลิปหน้าเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นและเติมที่ HPC สวัสดีครับ